อ่ะ วันนี้นะครับ มาทดสอบ น้ำมันเครื่อง FORTRON นะครับ หลังจากวิ่งไปหมื่นห้า ร้อยกิโล เอ้ยหมื่นห้าพันกิโลครับ
หมื่นห้าพันกิโลครับน้ำมันเครื่องตัวนี้ ตัว FORTRON Strong เกรด ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับผม long life เป็นเกรด เด็ก สอง นะฮะ
อืม
ก็ทดสอบแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน โล feeling feeling การขับขี่ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูดูความลื่นของน้ำมัน
เหมือนเดิม ใช่ครับ
สีอาจจะดำหน่อยนะครับ เพราะว่า สารชะล้างมันเยอะนะครับดำแล้วแต่ความลื่นเนี่ย ไม่สากมือเลย ลื่นแล้วก็ที่สำคัญคือว่าน้ำมันมันไม่ไหม้ ไม่ไม่ไหม้พูดไงไม่ไหม้
มันไม่ไหม้มันโนไหม้
โนไหม้ครับโนโนไหม้ก็คือว่าเช็ดก็ขาวนะครับไม่ได้ดำติดมือแบบว่า เช็ดไม่ออกนะฮะ อ่า
อืม
เช็ดแล้วเกลี้ยงเกลี้ยงมือเลย นี่ครับ
ไม่มีเม็ดทรายไม่มีตะกอนตะกัน
ใช่มัน มันมันจะไม่เกิดเม็ดทรายแล้วก็คือถ้าน้ำมันมันเสื่อมเสื่อมสภาพเนี่ย มันจะเช็ดไม่ออกมันจะเหมือนสีเลย
อืม
แต่เนี้ยถ้าผ้าสะอาดเช็ดเนี่ย มันก็ออกปกติ
โอเค
เนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยว อันนี้จะเป็นตัวอย่างน้ำมันเครื่องเก่าแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งเข้าแลบดูนะว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล กับการใช้งานสมบุกสมบันนะวันละ สามสี่ร้อย โล มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมีมีกราฟให้ดูนะฮะเดี๋ยวส่งไปทางออสเตรเลียให้เขาวิจัยอีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็นรถต้นแบบรถทดลองใช้โหมดครับสเต็ปรถก็ เทอร์โบหัวฉีด วีแม็กซ์ นะครับสองร้อยกว่าแรงม้านะครับประมาณสอง
สองร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบแรงม้าขับโหดทุกวัน เจอมลพิษ อ่าวิ่งในเมือง วิ่งเที่ยววิ่งในทุกสภาพถนน ทุกสภาพอากาศเลยได้เจอหมดคันนี้ถือว่าคุ้มครับก็เลยเอามาเป็นรถทดลองดูอ่าถ้าคันนี้ผ่านคันอื่นจบ อ่าคันนี้รู้อยู่ครับตัวแสบลำลูกกาตีนโหด <laughs> โอเคครับผม
โอเคครับถ้าสนใจ น้ำมันเครื่อง
อือฮึ
ติดต่อพี่เอได้เลยเนาะ
ติดต่อได้เลยครับก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับก็จริงๆเรามาขายมาจำหน่ายตั้งแต่ ที่ test ผ่านไปหนึ่งหมื่นกิโลละรู้ว่ามันหนึ่งหมื่นอ่ะ feeling ไม่เพี้ยนเลยเราก็พอใจละนะครับอันนี้คือของแถมคือหมื่นห้าสำหรับรถที่วิ่งไกลนะมันก็สามารถยืดได้เป็นกิโลจริงๆไม่ใช่กิโลในเมือง
อืม
อ่านะครับก็เซตนี้ น้ำมันแปดลิตรนะครับพร้อมไส้กรองแล้วก็กรองดีเซล สามพันห้าร้อย นะครับสำหรับ คนที่ใช้อายุ ลากน้ำมันยาวๆขึ้นหน่อยครับคุ้มครับผม
โอเคขอบคุณมากครับยังไงฝากไว้ด้วยครับน้ำมันเครื่อง FORTRON with GtPro Lamlukka ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ